6 เมษาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 79 ยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านนะฮะเนาะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ วันนี้พบกันท่านผู้ชมฮะเป็น EP ที่ 79 ในวันที่ 6 เดือนเมษายนฮะ ต้อนรับสงกรานต์กันท่านผู้ชมฮะต้อนรับลมร้อนกันด้วยก็ดูแลรักษาสุขภาพท่านผู้ชมฮะช่วงนี้อากาศร้อนมากเนาะ ก็พยายามฮะหลีกเลี่ยงเนาะไปไหนก็พกพาล่มไปด้วยฮะหากว่าพอจะหยิบจับล่มไปด้วยได้ท่านผู้ชมฮะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องของป.ปลาหยุดไปหลายวันเลยท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะกลับมาพบกันละกลับมาเจอกันอีกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งท่านผู้ชมฮะ ดูซิว่าป.ปลานำเหรียญอะไรมาแบ่งปัน <laughs> ก็เป็นเหรียญที่ช่องเราประกาศรับซื้อไปได้มาก็เอามาแบ่งปันกันก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะเนาะก็มาดูว่าเหรียญไหนยังได้รับความนิยมกันอยู่พอจะแบ่งปันมีนักสะสมนั้นต้องการเอาไปเก็บสะสมหรือว่าไปจำหน่ายขายต่อท่านผู้ชมฮะเราเริ่มกันเลยเนาะพร่ำบ่นกันนานแล้วท่านผู้ชมอ่ะเราเริ่มด้านบนสุดฮะเป็นเหรียญ2 บาทสีขาวปีพ.ศ. 2550ท่านผู้ชมฮะ อ่ะก็ถือว่ามีกันอยู่หลายเหรียญพอสมควรฮะสภาพก็ดูสวยงามอยู่ผ่านการใช้งานก็จริงแต่ว่าไม่ได้อาบน้ำอาบท่าให้ท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมเหรียญละ10 บาทยังสะสมกันอยู่ไหมเอ่ยเนาะลองดูกันต่อไปท่านผู้ชมฮะ ก็ยังถือว่าเป็นเหรียญที่น่า มีความน่าเก็บสะสมอยู่อ่ะสำหรับใครอยากได้ฮะเหรียญ2 บาทสีขาวปีพ.ศ. 2550ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ10 บาทโอเคเนาะก็จะมี51ติดมาเล็กน้อยอ่ะก็คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันมากท่านผู้ชมฮะเหรียญละ6 บาทเนาะอ่ะลองดูฮะใครที่ยังไม่มีเนาะมาไปที่อื่นแล้วยังไม่ได้ท่านผู้ชมฮะอ่ะก็ลองมาวนมาดูช่องของป.ปลาดูนะฮะอ่ะจบจากเหรียญ2 บาทหมุนเวียนทั้ง2ปีพศเราเลื่อนลงมาด้านล่างฮะเราได้กันมาไม่กี่เหรียญท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญ1 บาทพญาครุฑปีพศ 2517 สภาพผ่านการใช้งานประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะเนาะใครอยากได้ฮะเหรียญละ30 บาท เหรียญละ30 บาทโอเคเนาะ อ่ะจบจากเหรียญ1 บาทพญาครุฑปีพศ 2517 ท่านผู้ชมฮะเราเลื่อนกันลงมาดูด้านล่าง ด้านล่างท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ นักสะสมเล่นหามีการซื้อการขายอยู่ในวงการนักสะสมบ้านเราถึงแม้จะอยู่ใน ช่องทางเล็กๆฮะแต่ก็ ยังพอแบ่งปันกันได้อยู่ไหมใครอยากได้ฮะเหรียญละ30 บาทท่านผู้ชมฮะเหรียญละ30 บาทก็มีกันอยู่ไม่กี่เหรียญเองท่านผู้ชมฮะประมาณนี้เนาะ เราได้มาอย่างไรเราก็แบ่งปันกันออกไปอย่างนั้นท่านผู้ชมฮะเอาเหรียญมีเรือเนาะ แล้วก็มามีแถวล่างด้วยนะแถวล่างด้วยก็คือสรุปทั้ง2แถวเห็นไหมท่านผู้ชมฮะเหรียญละ30 บาทอันนี้เป็นเนื้อเกินที่ปากท่านผู้ชมฮะนะ ปาก็ดูว่าแปลกดีนะท่านผู้ชมนะเนี่ยอ่ะใครอยากได้ฮะ อ่ะเหรียญละ30 บาทเรามีกันอยู่เหรียญเดียวท่านผู้ชมฮะสภาพ เล็กๆเนี่ยพอหาพบเจอได้ง่ายแต่สภาพอย่างเงี้ยค่อนข้างจะยากนี่คือสภาพตามขนาดที่ปารับซื้อไปเนาะเดี๋ยวก็มาดูกันว่ามีนักสะสมนั้นนิยมเล่นหาซื้อขายกันหรือเปล่าก็มาลุ้นกันดูท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะเหรียญมีเรือท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละ30 บาทจบจากเหรียญมีเรือท่านผู้ชมฮะ จบจากเหรียญมีเรือปื๊ดเราดึงกันมาดูเหรียญในตลับท่านผู้ชมฮะ แน่นอนฮะหลายคนทราบทันทีเลยเหรียญในตลับอย่างนี้ร้อยละ88 ครั้งเอ้ยร้อยละ98 ครั้งที่ปาใส่ตลับไปให้เลยเนาะประมาณนั้นมั้งก็ที่พูดเนี่ยนักสะสมเนี่ยรู้จักเลยถ้าเห็นเหรียญ10 บาท2สีใส่ตลับเนี่ยแน่นอนฮะท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ10 บาทที่ อยู่ในโครงการของเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมจะนานแค่ไหนเรามาลุ้นกันต่อไปท่านผู้ชมฮะ ที่จริงเริ่มด้วยจากปีพ.ศ. 2541 42 34 หายไป ทั้งแถวเลยท่านผู้ชมฮะทั้ง3แถวเลยนะหายไปเฉพาะปี34นะหลังจากนั้นเราก็จะมามีปี43 53 44 54แล้วก็40เรามีกันอยู่3ชุดท่านผู้ชมฮะทั้ง3ชุดนั้นขาดไป1ปีพศก็ปีพศ2534นะถ้ามี34มาด้วยสภาพที่เราเคยแบ่งปันกันไปราคาก็อยู่ที่350 บาทตรงนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะเนาะ ชุดละ300 บาทท่านผู้ชมฮะหายไป1ปีพศ เราลด ลงมาเหลือชุดละ300 บาทท่านผู้ชมฮะจาก350หลายคนคงเข้าใจฮะเนาะตรงเนี้ยหลายคนคงเข้าใจที่ปาขาดไปตรงอันดับหนึ่งเนี่ยนะโอเคเนาะขาดไปอันดับที่รู้สึกจะเป็นอันดับที่4ถ้านับปี31ด้วยเนาะปี34ติดอันดับที่4ท่านผู้ชมฮะเราหายไปนะขาดปี34เราก็ลดราคาจาก350มาเป็น300 บาทต่อ1ชุดเรามีกันอยู่3ชุดท่านผู้ชมฮะ อ่ะก็ประมาณนี้จบจากเหรียญ10 บาทหมุนเวียนหายากท่านผู้ชมฮะเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างกันเล็กน้อยนี่คือเหรียญ ราชบัณฑิตท่านผู้ชมฮะนะสภาพเป็นผ่านการใช้งานนั่นแหละแต่เขายังคมอยู่เห็นไหมท่านผู้ชมฮะอ่ะเอาไปเลยฮะเหรียญละ40 บาทเนาะเหรียญละ40 บาทหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญองค์พาท่านผู้ชมฮะเป็นสภาพเหรียญที่ จะไม่ได้เก็บส่วนตัวนะความคมชัดเขาก็จะหายไปความเงาก็จะหายไปบ้างเราก็ลดราคาลงท่านผู้ชมฮะเหรียญละ80 บาทนะ80 บาท โอเคไหมฮะเหรียญขององค์พาเนาะ80 บาทท่านผู้ชมฮะถ้าสวยราคาก็สูงกว่านี้อ่ะเหมาะสำหรับใครที่อยากได้เก็บไปสะสมหรือว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะเนาะ หลังจากนั้นเรามี1เหรียญเองเท่าเองท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญ5 บาท9เหลี่ยมสภาพผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานในนี้ใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมอ่ะเหรียญละ100เหรียญละ100 บาท ตามสภาพพระปาก็ดูสภาพบางครั้งก็ผ่านๆไปอาจจะหลุดจากราคากับความเป็นจริงบ้างนั้นหมายความว่าสภาพเนี่ยอาจจะเลย100ท่านผู้ชมฮะแต่ปาให้ไปนะได้มาเหรียญเดียวมีกันอยู่เหรียญเดียวเนาะ5 บาทคุด9เหลี่ยมโอเคไหมฮะเหรียญละ100 บาท หลังจากนั้นนะท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญ10 บาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรก ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้เหรียญละ200 บาทเหรียญละ ท่านผู้ชมฮะน่าจะเป็น220 บาท โทษทีฮะปาพลาดฮะนะน้องเอมินเพิ่งมาแจ้งว่าราคาประมาณนี้นะอ่ะ220 บาทท่านผู้ชมฮะถ้าแกะกล่องจริงๆก็ประมาณ204ถึง250 บาทโอเคไหมฮะเหรียญนี้220 บาทโอเคนะฮะจบจากตรงนี้เรามาดูว่าท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานฮะแต่ยังคงพบเห็นร่องรอยกันบ้างนะทำไมกล้าบอกว่าเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะเพราะว่ายังมีน้ำเงาจับอยู่นะท่านผู้ชมมีน้ำเงาจับอยู่สำหรับเหรียญ5 บาทโค้ด28 29นะอ่ะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ ปาไม่มั่นใจว่า จะร้อยเท่าไหร่ปาตกราคาเหรียญนี้จริงๆท่านผู้ชมฮะนะเดี๋ยวไปถามน้องแอดมินเอานะฮะว่า5 บาทคุดตรงปีพ.ศ. 2525 โค้ด28 29 เรามีกันอยู่เหรียญเดียวเนาะก็ใครอยากได้ก็ลองไปถามน้องแอดมินฮะว่าราคาเท่าไหร่ปาลืมจริงๆท่านผู้ชมฮะใบรายการอยู่ตรงนู้นแล้วก็หลายรายการปานี่ต่อให้เตรียมมาปาก็ลืมเหรียญนี้เท่าไหร่เนี่ย คุดตรงไม่
โค้ดเท่าไหร่คะ
เป็นโค้ดธรรมดาโค้ด28 29
สึกจะ2 โลที่ขายไป100 107 108อะไร
แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมฮะ 108ใช่ไหมเอาท่านผู้ชมให้ไป108ที่จริงถ้าไปใหม่วิ่งกว่านี้ราคาก็สูงกว่านี้นะฮะนะเนี่ยท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นโค้ด25 26 27นี่ราคาสูงกว่านี้ด้วยเอาปาคิดไปเหรียญละ180 บาทเรามีกันอยู่เหรียญเดียวท่านผู้ชมฮะก็รอดูว่าจะติดสอยห้อยตามกลับมากันอีกไหมโอเคเนาะเมื่อกี้หยุดชะงักไปนิดนึงเพราะต้องถามน้องแอดมินพอดีน้องแอดมินเขาได้ยินก็เลยเดินเข้ามาท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นอ่ะ ท่านผู้ชมฮะเนื้อดีบุก25 สตางค์ราชการที่8ปี2489อ่ะ สภาพใหม่ๆบางคนก็อาจจะยังไม่มีใช่ไหมฮะไม่ผ่านการใช้งานเลยท่านผู้ชมฮะนะอาจจะมีติดดำเล็กน้อยแต่ว่าโอ้โหแทบจะหากันไม่เจอเลยเป็นช่วงจังหวะขาลงทางด้านราคาท่านผู้ชมฮะเอาไปเลยฮะเหรียญละ70 บาท ใหม่กว่าคราวที่แล้วด้วยนะท่านผู้ชมปะปาจะบอกนะใหม่กว่าคราวที่แล้วด้วยเอามีใครอยากเล่นไหม1 2 3 4 5 6เรามีกันอยู่7เหรียญปะปารับมาครั้งหนึ่งผสมทบมาท่านผู้ชมมาเกือบ500เหรียญแต่ว่าเสียดายว่าราคาเขาไม่แรงนะปะปาก็เลย ทยอยออกนำออกมาแบ่งปันท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะสภาพแจ่มๆกันเลยอย่างเงี้ยโอกาสที่จะพบเจอได้ไหมได้ท่านผู้ชมฮะแต่บางคนก็อาจจะหาพบเจอได้ยากแต่ช่องปะปายังพอมีให้ฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ70บาทนะเหรียญละ70บาทเอาใครเอาหมดทุกเหรียญปะปาคิด60บาทเอาไปเลยท่านผู้ชมมันมีอยู่7เหรียญเนี่ยเอาไปเลยฮะ60บาทปะปาให้ไปเลยนะ60บาท โอเคไหมขายกันทีเดียวว่าตกทุนหลุดทุนกันเลยท่านผู้ชมฮะ หลุดจริงๆนะหลุดกันจริงๆเลยแล้วเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมโอเคไหมฮะอ่ะถ้าเอาทั้งหมดคิด60บาทถ้าเอาเหรียญเดียวไม่ถึงทั้งหมดนะก็เหรียญละ70บาทแบ่งรับแบ่งสู้กันไปท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเรามาดูฮะท่านผู้ชมฮะแถวสุดท้ายรายการสุดท้ายปิดคดีกันในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะ เหรียญชุดสตางค์กาญจนาภิเษกท่านผู้ชมฮะชุดนี้มีพิเศษจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมดูเอาฮะเหรียญเนี่ยปะป่ายกให้ไปเลยฮะจะตีความหมายว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีอุอย่างที่เขาบอกว่าโอ้โหราคานะแพงกว่าที่มีอุด้วยเลยด้วยปอปาก็ยังไม่เคยทำรายการนะเอาใครอยากได้ฮะเขามีอุ มีเศษอยู่เล็กเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะนะคล้ายๆว่าอุ ตรงนี้หายไปอุณโลมเนี่ยหายไปนะเขามีอยู่นิดเดียวนะมีอยู่นิดเดียวโดยปกติธรรมดาเหรียญนึงก็น่าจะโดนประมาณปอปาไม่มั่นใจว่า200หรือ300บาท อันนี้ปอปาตกจริงๆปอปายังไม่ทำรายการอ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกเป็นชุดท่านผู้ชมฮะนะเป็นชุดที่ปอปาเคยจัดก็เริ่มมาจาก1สตางค์5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์1บาท2บาท5บาท10บาทแล้วก็20บาทท่านผู้ชมฮะเป็นสภาพเหรียญที่ออกในแนวของไม่ผ่านการใช้งานบางเหรียญก็อาจจะเป็นเหรียญเก่าเก็บกันบ้างก็ดูตามภาพแล้วกันท่านผู้ชมฮะนะโอเคไหมสวยๆเลยท่านผู้ชมฮะกาญจนาภิเษกเรายกกันมาถ้าได้1ชุดเท่านั้นเองใครอยากได้พิเศษตรงเหรียญนี้มีเหรียญ ชนิดราคา20บาทเขาแทบจะไม่มีอุเลยท่านผู้ชมนะ ที่เคยเห็นเขาเล่นหากันนั่นแหละบอกว่าไม่มีอุราคาสูงกว่าโดยปกติธรรมดาเนี่ยปอปาจะขายอยู่ชุดหนึ่งก็ประมาณ น่าจะโดนประมาณเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ350ใช่ไหมชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
3 ยี่
320บาทท่านผู้ชมฮะ320บาท แต่ตรงนี้ปอปายกให้ไปเลยฮะนะแต่ต้องใครที่ใจรักจริงๆเขาไม่มีอุฮะนะถ้ามีอุสภาพครบแบบนี้ท่านผู้ชมฮะชุดละ320บาทเอาไปเลยฮะท่านผู้ชมตัวนี้อุนี่มีอยู่ขนาดเล็กนิดเดียวดูไกลๆเหมือนไม่มีอุเลยอ่ะ ชุดนี้350 บาทจาก320 บาทป.ปลาขอบวกตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเขาไม่มีอุนะมีไหมมีเล็กน้อยมากมีเล็กน้อยป.ปลาบอกว่ามีเล็กน้อยเหมือนไม่มีเลยเห็นไหมท่านผู้ชมฮะอ่ะเอาที่ใครพร้อมดีกว่าเนาะป.ปลาเพิ่มอีก30 บาทปกติก็จะขายเหรียญแล้วป.ปลาไม่มั่นใจไม่พูดดีกว่านะเพราะป.ปลายังไม่ทำรายการเอาง่ายๆเลยหายากกว่าที่มีอุก็แล้วกันนะฉะนั้นถ้าหากมีอุครบทุกเหรียญป.ปลาคิดชุดละ320 บาทแต่วันนี้ป.ปลาขอแค่350 บาทยกเหรียญนี้ให้ไปเลย พอจะเข้าใจป.ปลาบรรยายไหมฮะเนาะน่าจะเข้าใจใครไม่เข้าใจก็รีกลับไปดูอีกรอบหรือว่าหลายๆรอบสิ้นสุดที่น้องแอดมินทำไมบอกสิ้นสุดที่น้องแอดมินท่านผู้ชมฮะเขาเป็นผู้ขายเหรียญ <laughs> เขาเป็นผู้นำเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายเหรียญออกป.ปลามีหน้าที่อีกตรงหนึ่งทอดหนึ่งนะทำรายการเสร็จแล้วป.ปลาก็จะไปยกเรื่องให้น้องแอดมินเขาเป็นผู้ดูแลต่อไปสืบทอดจากป.ปลาไปแต่ละคลิปละคลิปไปสำหรับ EP ป.ปลามาขายเหรียญสืบทอดไปจนถึงปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะก็เป็น เริ่มกันใหม่เนี่ยเป็น EP ที่ 79 แล้วโอเคท่านผู้ชมฮะป.ปลามาขายเหรียญในวันที่ 6 เดือน เมษายนปีพ.ศ. 2566 EP ที่ 79 เดินทางมาถึงนาทีสุดท้าย ขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมไม่ว่าจะเป็นผู้นำเหรียญมาขายให้กับช่องของป.ปลาหรือว่านักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลาขอบคุณนะเสือรายป.ปลาไม่ได้เข้าไปตอบเลยยุ่งหยุดไปธุระกันอยู่ประมาณสัก 2-3 วันมั้งถ้าป.ปลาจำไม่ผิดวันนี้เพิ่งจะมาเริ่มยังไงเดี๋ยวจะพยายามเข้าไปตอบไลน์ท่านผู้ชมฮะรอกันแป๊บหนึ่งนะฮะ รอกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ขอบคุณ บรรดาชาวคอมเมนต์เนาะอ่ะโอเคขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยฮะคลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ